พี่น้อง
อีหยังล่ะ
กอดกับสาวจัน
<laughs> หนึ่งแปลงเอามาเก็บ
เอานี่ก่อนดิ
เอาเลย
แต่ว่าคุณหญิงเนี่ย ว้ายน่ะ เอาหกเนาะ เอาหกสี่สี่ อุ้ยดินขึ้นเลย อุ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผมมื้อนี้พ่อกันดอยสูงช่วงเศร้าๆพี่น้อง
แมนค่ะมาเก็บน้ำกันไปเอาเลยพ่อแม่เรา
ครับผม พูนพูนพี่น้องเพิ่นเพิ่นหมานเด้อหมานแล้วบ่พี่หนุ่ม
เอาเลยมาสองดอกสอง้ดอกพี่น้อง
โอ ครับครับไปจังไดรุ่นน้ำกันครับพี่น้องบัดที่นี่เด้อ
เอามันมันนั่นนะ ไปเป็นรุ่นน้ำกันเนาะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มเพิ่นเก็บอยู่หั่น
นี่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 
เอาไปต่อพี่น้องนั่นนั่นนั่น สาวจันแรมลอยเห็ดพี่หนุ่มแล้ว ก็เป็นแล้ว
มันมันมัน
เริ่มหมานแล้วพี่น้อง
ป้า
โอ้ย บ้านใหญ่มาก
บานอีหยังขึ้นมาใหญ่แท้ขาเพิ่นได้เลยล่ะพี่น้อง
บ่เห็นเลย
บ่กินเต็มตัว
พี่น้องบ่เห็นขาเลย
เอาแล้วเลย เราเล่นไงเอา
โอ้โหขามันถึงแม่จอบ่
แมงจอ
อืมเสียดายน้อยหนึ่งพี่น้อง
เต็มเลย
เอาเอาเอา
เต็มซะกัน
โอ้ยเห็นอยู่ นี่ก็บานแล้ว
สีมันแดงเด้เต้นใส่สีแดงนี่แหละพี่น้อง นี่ นะ ปลาตัวนี้
เบิ่งเฮ้ย
เจ๊เจ๊ปุ๊บ
นี่ โอ้ยมาจนบ่เห็น
มันมองออก
นี่ว่าตอนนี้แต่ดอกใหญ่ๆ
เว้ยมันสิเห็นแต่ดอกใหญ่ๆค่ะเนาะ
ดอกของใหญ่
ว้ายน่ะ
โอ้โหตรงนี้
มันกำลังจุ่มงามแล้วบ่
กำลังขึ้นเลยนะ
เป่าต้นเบิ่งได้อสาวจะได้สิยกให้เบิ่ง
โอ้โห นี่นี่นี่ เห็นแล้ว
อืม
สองสอง
สองดอกข้าวต้น เนี่ย เนี่ย พุ่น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 ไปต้นพอพี่
เอา ไปบ่ไปบ่ โอ้โหนี่
โอ้ดอกนี่ไหม สองจูม
ขายาว มากมาก อืม อืมสายแค่หนู ได้ไหมหนู
โอ้ไม่เห็น
นั่นสอง
โอ้ยสอง
อีกตัวอีก
จะสิไป จะไปหนาดิพี่น้อง แห้งเปิดแห้งพอ
เอาเนี่ย เฮ้ย
คุณแล้วมาเออ
นี่นี่นี่สองสอง นี่ดิ นี่ดิ เนาะ
โอ้มันก็หมดดินแท้
อุ้ย มามามา
ใหญ่ละเด้อพี่น้อง
ดินเป็นหลวม ไปเนี่ยอีกเท่าไหร่สามดอกเนาะ ถ้าดอกเงี้ยที่ดิโอ้เต็มกำมือเนาะสามดอก
ขาเป็นอันนี้เลิกเถอะพี่ อืม
อืม อุ้ย
เอ๊ะ
สองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกอุ้ย
ใส่
ไล่ไปเลยพี่น้อง
บ่ต้นคือว่ามี สี่ห้าดอกอยู่
พูดพูดดอกนึงเห็นบ่
ป้าพี่น้อง มาอยู่ไก่แถวบ่ต้น
เห็นบ่
โอ้ยมันนะ
โอ้
เพิ่นอยากโยมล่ะ บ่โยมดอกว่า
นี่เดี๋ยวทำเนี่ย
ขึ้นไปโอ้ย
ใช่ เห็นบ่อยู่นี่
มันจะได้หาทางเห็น
นั่นน่ะอยู่ใต้หินน่ะดอกหนึ่งได้บุ
เห็นได้แล้วพี่
เอาเอาเก็บ
นี่ เหลือดอกเดียวนี่แหละ
นั่นนี่ใต้หินหน่อยเออนั่นน่ะโอ้
เฮ้ย
<laughs>
ป้าเท่าทีมบักหลายหนึ่งหมู่นี่พี่น้อง
เท้าทิ้งเลย เดี๋ยวจริงๆนะโอ้แม่งจ่อ
แม่งเจาะ
โอ้ยหุ่นทางนี้อยู่ใต้ใบไม้ มันถือขึ้นไหม
ใส่หนึ่ง
ใต้ดินก็โอ้ยเถ่าหลายเนี่ย พาดออกหลายนี่ห้อยเถ่า บ่มีคนขึ้นมาบ่เอาจังเดียว
เพิ่นมาบ่ถือซานค่ะ
เนาะ นี่ไหมเบิ่งพี่น้องเถ่าเต็มอยู่
พี่น้อง เฮ็ดดินแล้วเว้ย
อันนี้เห็ดยังนี่
แดง
มันเห็ดดิ
เฮ็ดดินกันหลายพี่น้อง จุ่มเฮ็ดงานแดงไหนหยังเนาะบ่ตัวเนาะ
เป็นภาษาจีนอีกดอกหนึ่งเขาลุ่ม
ใช่ล่ะ
เขาลุ่ม บ่
ดอกนี้งามจ้ะ
เนี่ย เปิด ดอกนึง
พี่น้อง เฮ็ดซ่านี่เพิ่นสีบ่คือหมู่
สีส้มตลอดพี่น้อง
อยู่ใต้กกไม้ใหญ่เนาะ
ผม นั่นนี่ครับนั่นนี่
ว้าว ป้าด โอ้ใหญ่มาก
อีกสอง อุ้ยสามปุ่น
เฮ้ยขาเป็นปวดละ
เห็นบ่พี่น้องอีกดอกนึง อืมแต่เรื่องเอาออกให้พี่น้องนะ
สีแม่ สองจี โอ้ หาหกเนาะ หาหกเจ็ดพอ โอ้ยดินเพิ่นไหม นี่
พี่น้องมึงเนี่ยคนน่ะ
ดอกนั่นไปได้อยากหัวเลย
ไหนดอกไหนนี่บ่
คนล่างงางอยู่ อุ้ยดอกใหญ่เติบนี่นะ
เพิ่นบ่ขึ้นคือ เหนียวบ่งัดไว้
ทับแน่โอ้
อืม
ยขันกิ่งลงไปนี่บ่ได้เลยป้าดดอกบักงามนึง
อุ่นดอกนึงใช่แล้ว อุ้ย เบิ่งดอยให้พี่น้องกันนะสาวเนี้ย
โอ้ยบ่ต้นก็มาพอ
คุณพี่น้อง
พอสั้นค่ะ
พักจริง
เฮ้ยเข้าแถวกัน
เรียงสี่
สี่ค่ะพี่ สี่ดอก สุขุม
บานรอเห็นตั้งแต่ไกลพี่น้อง
อ้าว
เนี่ยพี่น้อง โอ้คุณจุ๋มนั่นนี่งามครับ
จุ่มใหญ่อะบ่าวตัวน่ะ คือกระสาให้แน่
เอาไม่ไม่ได้
คือกระสาให้เขาได้มั้ย
เอา อุ้ย
บ่ถือบ่ได้เด้พี่น้องกิ่งลงปุ่นเด้
อุ้ยจุ๋มเนี่ยไม่ไปเนี่ยเขาจะเลี้ยง เปิด
พี่น้องงามบ่
งาม
ขามันอยู่ใส่ระเบ้าต้น
ใต้ดิน โอ
มาตอบกว้นแท้มื้อ
ย
แดงเป็นสายเลย
ไหนล่ะ
ลงเดี๋ยวสิพากันนี่เว้ย เน่าก็หลาย
ไหนล่ะสาวแนมขึ้นถึงบ่
พูนดอกนี่ก็บ่ได้เด้พี่น้อง
ปีนขึ้นดอยพี่น้องนี่ดินี่บ่
เอาเดี๋ยวสิบ่เห็น ดอกเท่านั้น
อุ้ยคุณคุณคุณ เห็นบ่
เห็นอยู่แต่ใหม่ๆเห็นบ่
ใช่ไหมสาวแนม เป็นยังไงเอาได้บ่
เดี๋ยวไปเอาเอง ต้องไปแล้วค่ะ
อืม นี่พี่น้องก็อยากเห็นเนาะ
พี่น้อง โอ้โหเรียบร้อย
นั่น
โฮมนี่ไหมพี่น้อง อลังการนี่แหละว่าส่วนแต่ว่าอยากอยู่ห่างกันแน่ก็ห่างเลือดเลย
นี่ดิทางนี้ เฮียโอ้ยคุณ เอาเอา
บานแน่จูมแน่ นี่บ่สักโอ้ยขาสั่น
อืม คน อืม
พี่ไปเบิดเลย
หนึ่งแปลงเอามาเก็บ
จับไปเลย
พูดพูดขึ้นเพื่อนเถิงมันแหม่พูดข้างหลังสาวจะเลี้ยงพี่น้อง
เงียนเบิดเลยเด้อ เงียนเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาฟ้อนมาฟ้อนพี่น้อง ป๊าดมูนี่ติมข้างๆเราเบาต้นสาวนั่นแหลมว่า
เต็ม เต็มตัวบานไหล
พูดอะ ป่านกำลังงามๆอยู่แล้วเนาะเบาต้นเนาะ
ครับผมบานแข็งแข็งพี่น้อง
พูดอะปกแข็งหนึ่งขาวจนพูน หมานเดี่ยวเนาะบ่ต้นหมานกากมือนี่ พูดอะ ใส่กกใหม่นั้นได้บ่
เฮ้ยพี่น้องล้มล้มล้ม
สงสัยอันนั้นบ่ได้เอาพี่เอาตะ
บานพี่น้องให้สาวไหน
โอ้ยนะเอานี่ก่อนดิ
อืมเอาเลย
เอาคุณหญิงเน่นๆ ป๊าด
อุ้ยข้างเทิงข้างเทิงสามนี่มันเลย
จีพร้อมได้ป่ะต้นนี่พูดนะ
โอ้
จีตะปอตะเปียอยู่
ยพี่น้องเว้ย ไปกลับไปข้างหลังพี่น้อง
พุ่นมาต้นพุ่น
อย่าฟ้อนเด้ออย่าฟ้อนเด้อ
ฟ้อน ฟ้อนเราว่าหันหมู่เดียวกัน อุ้ย เห็นไหม อุ้ย
อุ้ยคุณคุณดอกนี่คือซ้ำสาวเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อืม เหลืองงามเนาะบ่ตัวเนาะ
อืม มันจีนสาวเนี่ยเห็นปะ
ใส่ละ
เห็นไหมเด้อ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วบ่แม่นสวัสดีเห็นจีพี่
เฮ้ย จีนี่จีนี่
แต่ว่าเห็นแล้วเด้อพี่น้อง คนละจ
คนละจีสองจี
ี พี่
เอ๊ะตอนนี้ นี่ อืม พี่น้องไปต่อยังไม่หมดเด้อพี่น้องเด้อทางลุ่มไปสาวแหลมลงลงไปลงไปลงไปทางลุ่ม
บ่เบิดเด้อ พุ่นพุ่น เขาก็บักหลายเนาะ อืม โอ้ยแน่นมาก
ดึงบ่ขึ้นเลยบ่สาวแหลม
ขาเพิ่นก็เหียนอยู่แต่เพิ่นก็ดึงบ่ค่อย
แห้งเบิด อือโอ้ดอกนี่บ่ได้เด้สาวแหลมเนาะบ่ได้บ่ได้บ่เอาพี่น้องพูดพูดข้างลุ่มมาอีก
ตอนนั้นได้บ่ได้ เอาดอก ใช่ล่ะ
ไม่มีข้างลุ่มพูดดิสาวแหลม
พุ่นน่ะว่าต้นขึ้นหัวพุ่นน่ะ
เด้เออไปไปไป
ไปเลย
เนี่ย
วางกระตาไปเดี๋ยวเผาต้น ขึ้นมาหากระตาพี่พี่น้อง
นะ
เฮ็ดจีนะ
นี่จีบานไปหุ่นหุ่น
พุ่นขึ้นทุ่งๆ สิบ่ได้เอากระตาพายหลังเอาแต่
โอ้ยพี่น้องเป็นระดอก
จีเลย
ขึ้นพี่น้องขึ้น
นั่นเนี่ย
ขึ้นขึ้นนี่
นี่นี่
นั่น
พาดมุมนี่พุ่น ดอกนั่นก็มีนะบ่าวต้น ดอกเถา
โอ้ย เห็นแล้วตอนนี้ นี่เห็นแต่ขาวขาว เนาะ เอานะ โอ้ ดอกนั้นได้วะตอนนี้
ใช่ไหมต้น เออดีบ่ต้น
อืม นี่ก่อน ดอกนั้นบ่ได้ดอกเนาะ
เถาละ โอ้บางมือกับบ่มีจับให้พี่น้องเด้ ค่ากะตาเด้อพี่น้องเด้
พูดพี่น้อง เต็มตาหมู่เดียว
อย่างกะตาเนี่ย หมู่เดียว มันอ่อนเหรอ
ไม่ได้ปะตอนนี้ไปไปไป
เอ้ย
มาพี่น้องเบิ่งผลงานกันเลยพี่น้อง
ยิ้มเปื่อย
โอ้ย ครับผมไทยพี่น้องเขาจักไปไสพี่หนุ่มอีสานมาเอาไปใส่บุ
ยิ้มเปื่อยค่ะ
<laughs> บ่เห็นกันเลยพี่น้อง
<laughs>
นี่
พี่วรรณภาก็บ่เห็นเด้เนาะบ่าวต้นเนาะ
เป็นจังไง บ่เห็นเพิ่น แยกกันไปพี่น้องมื้อนี้เห็ดหลายครับอู้ยเลย
เพิ่นฟ้าวค่ะพี่น้อง
มีแต่ดอกงามๆพี่น้องโอ้ยมื้อนี้
เพิ่นฟ้าวเพิ่นฟังค่ะพี่น้อง
เห็ดแดงล้วนๆเลยบ่สาวจิแหลมโอ้
งามค่ะงามเนี่ยหมู่สองหมู่ก็เต็มตาเนาะบ่าวต้นเนาะ
ย เอ้า มื้อนี้ครับผมหมานครับ เอาจังไดถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ต้นตะลุยเอ็นสาวจันแรมคงจะลากันไปก่อนเด้อพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ